ครับผมนี่นะครับ นี่ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับผม ดูครับผมงานเนียนๆครับ นี่ครับ ดูการเก็บสายไฟครับ นี่ นี่นะครับผม งานแจ่มๆครับผม ดูด้านหลังครับ นี่ครับผมสายไฟ สวยงามครับ ครับผมสายไฟนี่เก็บเรียบร้อยนะครับ นี่ครับผมดูทดสอบไฟหรี่แล้วครับ นี่เป็นหลอดไฟสีขาวนะครับ โอ้สายไฟเรียบร้อยครับ เปิดดูครับผม นี่ครับดูไฟครับ ไฟสีขาวครับปิด แล้วแต่คนชอบนะครับเอาสีใดครับ นี่ครับผม นี่ครับ งานเนียนๆครับ การติดตั้งเองครับผม ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ลองก่อนนะครับ กันหลุดครับ ให้มันแน่นไปก่อนครับ ทิ้งไว้สักวันสองวันครับผม นี่ครับงานก็จะประมาณนี้ครับ สายไฟก็ เก็บเรียบร้อยครับสายไฟสายลม เอาครับผม ครับ สวยกิฟครับ นี่ครับ ครับผมนี่ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม